ปัจจุบันทั่วโลกมีประชากรที่เป็นโรคเบาหวานมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านคน โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนา ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คาดว่าใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะมีจำนวนผู้ป่วยโรคเบาหวานทั่วโลกมากกว่า สามร้อย ล้านคน โดยเฉพาะในแถบภูมิภาคเอเชีย ในประเทศไทยพบว่าร้อยละเจ็ดของประชากรเป็นโรคเบาหวาน และอีกร้อยละแปดตรวจพบว่ามีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าเกณฑ์ ในจำนวนนี้เกือบร้อยละห้าสิบยังไม่รู้ตัวว่าป่วย ที่สำคัญคนเหล่านี้ยังไม่ได้รับการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสม ในแต่ละปีประเทศไทยต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานกว่า สามหมื่น ล้านบาท และมีแนวโน้มจะเพิ่มเป็น หนึ่งแสน ล้านบาทในอนาคตอันใกล้ นับแต่อดีตมีงานวิจัยจำนวนมากที่บ่งชี้ให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันระหว่างโรคเบาหวานและโรคปริทันต์ มีการรีวิวโดยหว่าชิงทันและคณะในปี สองพันหก พบว่าระดับน้ำตาลในเลือดส่งผลต่อการทำลายเนื้อเยื่อปริทันไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เลอและคณะพบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานจะมีความรุนแรงของโรคปริทันสูงกว่าคนปกติอย่างมาก โดยความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองโรคนี้สามารถแสดงให้เห็นได้ดังวงจรที่นำเสนอโดยโทชิยุกิ นากาซาวะ สมาคมโรคเบาหวานแห่งสหรัฐอเมริการายงานว่าผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่ได้รับการควบคุมจะมีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อและแผลจะหายช้ากว่าปกติทำให้เป็นโรคปริทันได้ง่าย ซามูเอล ลอ ศาสตราจารย์ใน University of Florida College of Dentistry และนายกสมาคมปริทันวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกา กล่าวว่าโรคปริทันจะกระตุ้นกระบวนการอักเสบในร่างกาย ส่งผลต่อการทำงานของอินซูลิน นำไปสู่การเกิดระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงกว่าเกณฑ์ ซึ่งในทางกลับกัน ถ้าเราทำการรักษาโรคปริทันจะช่วยให้เราสามารถทำการควบคุมโรคเบาหวานได้ดีมากขึ้น ดังนั้น การดูแลอนามัยในช่องปากให้ดีอยู่เสมอ นอกจากจะช่วยให้สุขภาพเหงือกและฟันดีแล้ว ยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวาน อีกทั้งยังช่วยให้อาการของโรคเบาหวานที่เป็นอยู่ดีขึ้นอีกด้วย จากการศึกษาเราพบว่า คนส่วนใหญ่ใช้เวลาในการแปรงฟันเฉลี่ยเพียง สามสิบเจ็ด วินาที จากที่ทันตแพทย์แนะนำให้แปรงอย่างน้อย สอง นาที และพบว่ามีประชากรเพียงร้อยละสองเท่านั้นที่สามารถใช้ไหมขัดฟันได้เป็นประจำทุกวัน จึงอาจกล่าวได้ว่าการแปรงฟันและการใช้ไหมขัดฟันอาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับคนส่วนใหญ่ ดังนั้นการใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของสารระงับเชื้อ จึงน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้สุขภาพช่องปากของผู้ป่วยเบาหวานนั้นดีขึ้น ซึ่งหมายถึงการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตามมา